ขอบคุณครับท่านประธานผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติครับ มีอยู่ห้าประเด็นเอ่อ ห้าถึงหกประเด็นนะครับที่ผมอยากจะเรียนสอบถามแล้วก็ตั้งคำถามนะครับ ข้อที่หนึ่งครับผมอยากรู้ว่า จากคำสั่งนี้เนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ยแล้วอีกอนาคตกว่าคำจะมีคำชี้ขาดเนี่ยเราใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยในการต่อสู้คดีเนี่ยไปแล้วเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ ไม่ว่าและรวมไปถึงเราต้องไปจ้างที่ปรึกษากฎหมายที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยหรือไม่อย่างไรในการเข้าร่วมเป็นทีมกฎหมายกับทางอัยการเพื่อต่อสู้ เพื่อนำข้อเท็จจริง สู่อนุญาโตตุลาการข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ ที่ว่าเลื่อนการฟังคำชี้ขาดเนี่ยผมอยากจะขอทราบว่าเลื่อนมาแล้วกี่ครั้ง แล้วครั้งที่จะถึงหกปีหกการสามสิบกันยายนหกแปดเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่ แล้วเหตุผลแห่งการเลื่อนที่แท้จริงเนี่ย คืออะไร นะครับข้อที่สามครับเป็นไปได้หรือไม่ครับว่า ในระหว่างไอ้การเลื่อนที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่า มันมี ข้อเท็จจริงบางอย่างที่ท่านก็พูดอยู่หลายครั้งว่าเราอาจจะเสียเปรียบไอ้การยกเลิกคำสั่งนี้อาจจะเสียเปรียบอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ การเลื่อนการฟังคำชี้ขาดออกไปเนี่ยก็เพื่อเปิดช่องในการผมเชื่อว่าก็เพื่อเป็นการเปิดช่องในการเจรจากับ Kingsgate Consolidated ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้การเลื่อนแล้วการเจรจาที่ท่านบอกว่าทางท่านอัยการทีมท่านอัยการบอกว่ามีก็มีการเขามีการยิงข้อเสนอมาสิบหกข้อบ้างสิบสี่ข้อบ้างผมอยากจะขอให้ท่านไม่รู้ว่าเป็นความลับหรือไม่อย่างไรท่านช่วยเปิดเผยหน่อยได้ไหมครับว่าเขาขออะไรเรามาบ้างแล้วเราให้อะไรเขาไปบ้าง แล้วเราจะต้องเรายังจะต้องให้อะไรเขาอีกต่อในอนาคต นะครับ ข้อที่สี่ครับก่อนจะตั้งคำถามผมขออนุญาตเรียนท่านประธานครับและทุกท่านในที่นี้ว่าผมเองนะครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่เหมืองทองอัคราร่วมกับท่านดร.ภูศักดิ์จันจำปีด้วยตัวเอง ไปเพื่อดูปัญหาเคสนี้เลยครับ ปรากฏว่า สอง session session ที่หนึ่งเขาพาผมกับคณะกมธ.ไปฟังบรรยายสวยหรูเลยว่าเหมืองทองอัคราเราเรามีปัญหาอย่างไรอย่างนี้เนี่ยทุกคนทราบดีแต่วันนี้เรากลับมาเปิดได้แล้ว แล้วเราก็มีแล้วก็ตั้งแล้วก็ ก็พูดเหมือนกันเนี่ยที่เราเข้าใจกันอยู่ก็รอคำชี้ขาดอยู่แต่สามารถ operate ได้แล้ว นะครับทีนี้ session ที่หนึ่งจบไม่เป็นไรครับเขาก็พูดแต่สิ่งที่มันสวยหรูแต่ session ที่สองเนี่ยน่าสนใจมากช่วงบ่าย เป็น session ที่ให้ชาวบ้านที่รับผลกระทบมาร่วมรับฟังด้วยและมาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านก็ลุกขึ้น ในระหว่างที่ Kingsgate เอ่อที่อัครากำลังอธิบายเนี่ยชาวบ้านก็ลุกขึ้นประท้วงหลายครั้งว่าที่คุณนำเสนอมันไม่จริงมันเป็นเท็จอย่างไรทั้งสารไซยาไนด์สารโลหะหนักทั้งฝุ่นทั้งเสียง คุณไม่ทำตอนกลางวันคุณไปแอบทำเปิดเปิดเหมืองตอนกลางคืน อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินได้ฟังมาจาก ปากของชาวบ้านเลย นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามข้อที่สี่ก็คือว่าผมไม่ทราบว่าทางทีมอัยการนะครับทางทีมกฎหมายของเราเนี่ยได้เอารายงานนะครับก่อนที่มีการออกคำสั่งหลังที่ออกคำสั่งตรงนี้ก็สั่งปิดเหมืองเนี่ยเราได้มีการไปสำรวจหรือเอารายงานของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านเนี่ยแล้วก็คำถามเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงกรม ควบคุมมลพิษว่า คุณได้มีการตรวจสอบสุขภาพของชาวบ้านในรัศมีห้ากิโลเมตรหรือไม่ว่าใครได้รับผลกระทบบ้างอย่างไรสาหัสมากน้อยแค่ไหนแล้วตรงนี้อัยการได้เอาไปต่อสู้ในชั้นอนุญาโตตุลาการหรือไม่อย่างไร เพราะอนุญาโตตุลาการเขาต้องรับฟังถ้าหากว่าเป็นหลักฐานที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วผมก็ยังอยากจะถามกรมควบคุมมลพิษว่าไอ้ อี เอช ไอ เอ เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันมีสภาพบังคับหรือไม่อย่างไร ผมคุยกับทางเหมืองทองอัคราเขาบอกว่าเขามีการตั้งกองทุนโอ้โหมีเงินหลายล้านบาทแต่พอถามว่าแล้วเคยเอากองทุนเนี่ยไปจ่ายเงินให้กับชาวบ้านไหมเงียบไม่ไม่พูดเลยไม่บอกเลยว่าได้เอาเงินเนี่ยไปเยียวยาชาวบ้านที่รับผลกระทบอย่างไรในมุมกลับ เหมืองทองอัคราก็กระซิบบอกสสว่าเนี่ย อ๋อจริงๆชาวบ้านไม่ได้เดือดร้อนหรอกเขาอยากจะขายที่กับเหมืองมากกว่ามาร้องเนี่ยก็เพราะว่าอยากขายที่อันนี้สิ่งที่ผมมานำเล่าสู่กันฟัง ข้อที่ห้าครับผมฟังท่านอัยการเนี่ยเอ่อโทษทางท่านอุตสาหกรรมก็บอกว่า อะไรนะไอ้มันเป็นชั้นความลับอะไรก็ตามเนี่ย ทางท่านอัยการก็บอกว่าโอเคต้องมีบทรองรับแต่ท่านตอนแรกท่านบอกว่าไอ้บทรองรับเนี่ย มันแต่ว่าถ้าถ้าจะยกบทรองรับก็คือยกเลิกคำสั่งนี้แต่จะทำให้เราเสียเปรียบ นะครับแต่คุยไปคุยมาท่านกับตอนตอนท้ายท่านบอกว่าเฮ้ยไอ้บทรองรับเนี่ยมันเพื่อ คุ้มครอง ใครบางคนกลุ่มคนบางคน ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ในอดีตที่ผ่านมาตอนนี้ในคำสั่งที่มีคำสั่งใช้เนี่ยอยู่หรือเปล่าสรุปว่าบทรองรับเนี่ยทางอัยการผมขอให้ท่านตอบชัดๆได้ไหมครับว่า